สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Animovie Premium รีวิวมังงะอุตะจ้า วันนี้เราซื้อมังงะ One Piece ภาคกำเนิดอุตะมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนหลังจากที่เราได้ของไปเมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วนะ ตอนแรกจะไปซื้อหน้าเมเจอร์กับ เอส เอฟ เพราะว่ามันจะได้สิทธิ์แลกซื้อเล่มละ สามร้อย บาท เป็น Unlimited ขายเพียงแค่ สองพันห้าร้อย เล่มทั่วประเทศไทยเท่านั้น แต่ว่าไม่ทันนะทุกคนไม่รู้ไงว่าตอนแรกเขาขายหน้าโรงหนังด้วย ก็เลยแบบ อ่ะ ไม่เป็นไร เราซื้อใน Shopee ก็ได้ ได้เหมือนกัน ราคามันอัพจากหน้าโรงมาประมาณ สองร้อย กว่าบาท ก็คือตอนเนี้ยมันขายอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เราก็เลยไปสอยมา พร้อมกับใช้โค้ดส่งฟรีไปตัวปกด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเขียนนะว่า not sale ก็คือไม่ขายตามร้านหนังสือทั่วไปอย่างแน่นอน ไม่ได้มีไว้ขาย คือมีไว้แจก รวมถึงต่อให้เป็นสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์ อันเนี้ยเป็นลิขสิทธิ์ของโรงหนัง Unlimited เขาจะไม่มีขายแน่นอนทุกคน โดยตัวปกเนี่ยมันก็จะเป็นปกแบบผิวมันและกระดาษก็ค่อนข้างดีนะ จะเป็นปกซ่อนในก็คือปกหน้าเป็นปกหลักก็คือภาคกำเนิดอุตะใช่ไหม แล้วก็จะมีลายตัวปกของเล่มมังงะอีกแบบหนึ่งก็สวยดี จะเป็นแบบสีขาวชมพูดำอย่างเงี้ยด้านหลังอะเออเท่มาก มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆใน character ของอุตะนะ ตั้งแต่ปกหน้าแล้วก็ไปถึงเนื้อหาข้างในเลยว่ามันมีอะไรบ้าง รวมถึงพวกของ Unlimited ของภาคอุตะ ทีมงานผู้แต่งเพลงทั้งเจ็ดของใน One Piece The Movie Film Red หรือว่าจะเป็นการ draft character ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตะ อาจารย์สอนร้องเพลงของอุตะ หรือ character อื่นๆ ที่เขาจะ draft ในแต่ละอันว่ากว่าจะได้ character นี้มาเนี่ย เขาก็คิดมากันกี่รอบ แล้วก็จะมีพวกบทสัมภาษณ์ต่างๆของนักพากย์ มีฉากเล็กๆที่เป็นมังงะประมาณสามหน้า แล้วก็จะมีรายละเอียดลิขสิทธิ์ต่างๆ ด้านหลังปก รวมถึงจะเป็นการที่ spoil ตัวอย่างย่อของ One Piece เล่มหลัก คือเล่มที่หนึ่งร้อยสาม ที่เตรียมจะวางจำหน่ายจากสยามอินเตอร์ด้วย โดยรวมเล่มนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ character ของอุตะ แล้วก็อยากฟังบทสัมภาษณ์ต่างๆจริงๆ ถึงจะซื้อเก็บนะทุกคน อันนี้ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากเท่ากับมังงะ Unlimited เล่มสีน้ำเงินนะ ตอนนี้เล่มสีน้ำเงินเนี่ยกำลังจะมาส่งเรา เดี๋ยวถ้าเล่มสีน้ำเงินออกอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวเพิ่มเติมว่าตัวนั้นน่ะมีมังงะให้เรามานั่งอ่านเป็นเนื้อหาการ์ตูนภายในประมาณกี่หน้า แต่ในเล่มเนี้ยภาคกำเนิดอุตะมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ character อุตะจริงๆ แล้วซื้อเก็บ เป็นความประทับใจลึกๆว่าเฮ้ยทีมงานเขากว่าจะกำหนดตัว character มาแบบนี้ กว่าจะมีอุตะออกมา มันจะมี plan อะไรบ้าง มีรายละเอียดอะไรบ้างเกี่ยวกับอุตะ อย่างเช่น อุตะเกิดวันที่เท่าไหร่ ชอบกินอะไร ไม่ชอบอะไร บททดสอบของอุตะอะไรแบบเนี้ย ใครที่ชอบโลกแห่งอุตะอุตะก็ควรซื้อเก็บไว้นะทุกคน เพราะมันเป็น Unlimited ไม่มีตีพิมพ์ซ้ำแล้วนะจ๊ะ ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบาย